สวัสดีครับ โพสต์นี้ก็ขออนุญาตรีวิวเครื่อง FC พกพานะครับ ตัวนี้จะใช้บอร์ดของ FC เม็ดถั่วนะครับFC บอร์ด IC นะครับ FC เม็ดถั่วนะครับ ตอนแรกก็เปลี่ยนมาหลายบอร์ดนะ บอร์ดยางก็ใส่ แล้วก็บอร์ด FR202 ก็ใส่ สุดท้ายก็ได้บอร์ดเม็ดถั่วนะครับ แล้วก็เคลียร์ที่สุดนะ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับผมนี่ฮะ เสียงก็จะอยู่ในความดังประมาณหนึ่งนะครับ ที่โอเคฮะ จอนะครับ เป็นจอตัวนี้น่าจะ 5 นิ้วนะ แต่วัดจริงๆก็อยู่ที่ 4.5 แหละ แต่ว่าเขาวัดมุมทะแยงจีนอะวัดมาเป็น 5 นิ้วได้ <laughs> ผมก็งงเหมือนกัน นะครับ ระบบ แบตเตอรี่นะครับ จะเป็นระบบชาร์จแบบวงจรชาร์จแบบนี้นะฮะ อันนี้ปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้ไฟยังกระพริบอยู่นะครับ สักแป๊บหนึ่งมันจะดับเองนะครับ เวลาชาร์จเนี่ย หรือเวลาใช้งานแบตเตอรี่หรือเปิดเครื่องนี่ครับ เราก็จะเนี่ยนะให้ดับก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ดับแล้วนะครับ เปิดปุ๊บ ไฟตัวนี้จะแสดงสถานะว่าเครื่องทำงานนะครับ หรือว่ามันเปิดเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟตรงนี้กระพริบ ไม่กระพริบหรือกระพริบทีทีทีนึงแล้วก็หายไปเลยเนี่ยคือแบตใกล้จะหมดนะครับ วิธีสังเกตแบตใกล้จะหมดอีกวิธีนึงก็คือ เสียงมันจะเพี้ยนนะครับ เพราะว่าแรงดันไฟมันอ่อน แบตที่ใส่ข้างในเครื่อง 1,000 แอมป์นะครับ ตอนแรกใส่ไว้ 3,000 แอมป์แต่คราวนี้ว่าตอนแรกผมใช้บอร์ดเม็ดยางใช่ไหมแต่ว่าบอร์ดเม็ดยางมีปัญหาเรื่องการเล่นตลับเกมกอล์ฟน่ะตลับเม็ดยางน่ะแล้วมันจะเป็นภาพเป็นเส้นๆเส้นๆวิ่งวิ่งอะไรเงี้ยก็คือไม่เคลียร์ฮะก็เลยต้องใช้บอร์ด IC นะครับบอร์ด IC ก็หมดไป 4 บอร์ดนะในการทำตัวนี้นะคือ ทดลองทำเนี่ยนะครับก็ 4 บอร์ดนะครับ แต่ตัวนี้คือสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้คือใช้บอร์ดเม็ดถั่วเลยนะครับ บอร์ดเดิมเลยนะครับ โดยรอบนะฮะ มีอะไรบ้าง ตรงนี้ชาร์จนะครับรูแล้วก็นี้จะเป็นรูเสียบจอย รูเสียบจอยพอร์ตตัวนี้ใช้จอย FR 202 เสียบได้นะครับ ใช้จอย FR 202 ได้นะฮะ แล้วก็ชาร์จนะครับ สายชาร์จชาร์จเข้าตรงนี้ อันนี้ไฟ 5 โวลต์นะครับ ใช้ไฟหัวมือถือทั่วไปชาร์จนะครับ อันนี้จะเป็นปรับสีสันจอนะครับ สวิตช์เปิดเครื่อง จะไม่มีปุ่มรีเซ็ตนะครับ ถ้าเกมไหนปรับประเภทรุ่นไหนที่แบบรีเซ็ตแล้วเปลี่ยนเกมคือเปิดปิดไวๆนะครับ อย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยได้เลยฮะ มันก็จะเป็นเหมือนรีเซ็ตนะครับ เวลาเสียบออกทีวีผมจะมีสายให้นะ สายตัวนี้ อันนี้ปรับขึ้นเนี่ยก็คือเล่นจากจอนะครับ ถ้าเกิดออกทีวีก็คือปิดลงมานะครับ แล้วก็เราก็เสียบ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ เสียบแล้วต่อออกทีวีนะครับ อันนี้คือปิดสวิตช์ลงมานะครับ แล้วเราต่อทีวี ภาพจะออกเข้มนิดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมเซตให้มันเหมาะกับ ระบบพกพานะครับ เพราะจอตัวนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ทำสีเข้มเนี่ย เวลาเล่นจากจอสีมันจะซีดมากครับ เท่าที่ดู อันนี้ นะครับ ต่อทีวีนะครับ โดยผ่านตรงนี้นะครับ ปิดสวิตช์ลงมาก่อนนะครับ จะมีเสียงหึมมั่งนะครับ ปรับ volume ที่ทีวีได้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ เวลาภาพออกทีวีสีจะเข้มนิดหน่อยนะครับ ก็ปรับแสงเอานะครับที่ทีวี เดี๋ยวต่อไปมาดูเล่น2คนนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเปิดใหม่นะครับ reset เล่น2คนนะครับ แล้วก็เสียบจอยได้เลยนะฮะ เสียบจอย FR 202เนี่ย หรือว่าจอยที่ผมทำไปให้เนี่ยได้เลยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเช็คจอยให้ดูนะฮะ อันนี้ที่ผมแก้ไขไปก็คือผมเปลี่ยนสล็อตนะครับ เพราะว่าสล็อตอันเก่าขามันพับ แล้วผมไม่ได้สังเกตไง เพิ่งมาสังเกตก็เลยต้องยกสล็อตออกมาใหม่นะครับ โอเค ลองจอย2กันแล้ว จอย1ใช้ได้ปกติอยู่แล้วนะฮะ จะเสียบจอย2เพิ่มได้แค่จอยเดียวนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยจอย2ทำงานปกตินะครับ สีแดง นะฮะ นะฮะ โอเค ดูจอย1นะครับ กดเบาๆนะฮะ ไม่ต้องกดแรงฮะ ปรับภาพนะครับ ตัวนี้จะปรับโหมดได้นะครับผม เนี่ยนะฮะ ปรับโหมด 14:3 16:9 ได้นะฮะ ก็คือภาพยืดกับ ภาพสัดส่วนของมันนะครับ อะไรเงี้ย แล้วแต่คนชอบนะ ก็ตรงนี้เมนูนะครับ กดเข้าเมนู กดตรงๆนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ 16:9 มานะครับ โอเค เสียง จะดังอยู่จุดหนึ่ง ประมาณ ดังกว่า Game Boy Advance นะครับ เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าแบตที่ใส่อ่ะ 1,000 แอมป์นะครับ 1,000 แอมป์เนี่ย แล้วก็ต้องปรับใช้โมดูลปรับแรงดันไฟใช่ไหมครับ คราวนี้เวลาแบตมันอ่อนเนี่ย มันจะมีเสียงหอนบ้าง คือแบตมันจะหมดนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าการปล่อย กำลังไฟมันอ่อนลงอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็ชาร์จได้เลยนะครับ ก็ดูตรงนี้ก็ได้ให้มันกระพริบกระพริบรัวๆ ก็ใกล้จะหมดนะครับ อันนี้ไปแล้วอะไรอีกนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เสียงผมจะทำไม่ดังมากนะครับ ไม่ดังมาก เพราะว่าเนื่องจากว่า แบตมัน 1,000 แอมป์ครับ ถ้าเกิดดังมากก็จะกินไฟหมดไว ตอนนี้เล่นได้อยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งขึ้นไปนะครับ ถึง 3 ชั่วโมงนะครับ ตอนที่ใช้แบต 3,000 แอมป์เนี่ย โอ้โห เล่นได้ 8 ชั่วโมงเลย แต่ว่าเนื่องจากบอร์ดตัวที่ใส่ล่าสุดเนี่ยเป็นบอร์ด IC มันจะกินไฟกว่าบอร์ดยางนิดนึงนะครับ ผมก็ยังไม่ได้คำนวณว่าได้เท่าไหร่ แต่ว่าที่แน่ๆ 2 ชั่วโมง up ถึง 3 ชั่วโมงนะครับ คันต่ำๆนะฮะ เดี๋ยวลองตลับ คันนี้ลองตลับดูนะครับ อันนี้เมื่อกี้ตลับก๊อปนะครับ อันนี้มาตลับ IC อันนี้ตลับ IC นะครับ แบทแมนนะฮะ ก็ปกติครับ เล่นได้ทุกตลับยกเว้นตลับเสียนะฮะ เอาให้ชัวร์ก็คือถ้าท่านมีเครื่องแบบว่าเสียบทีวีก็ test กับเครื่องเสียบทีวีกันค่อยๆมาลองกับตัวนี้ก็ได้นะครับ เพื่อ safe ไม่ให้เครื่องมีปัญหานะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วฮะ เพราะว่าผมเคลียร์ปัญหาให้หมดแล้วนะฮะตัวเนี้ย นี่นะครับสีของภาพนะฮะ มองจากข้างๆนะครับ สวยงามนะฮะ คราวนี้ test ตลับแท้ดูนะครับ อันนี้ตลับแท้ นะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ เมื่อกี้ ไปเช็ดขามานะครับผม ก็ขามันตัวนี้ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดตลับอันนี้นะฮะ อันนี้ตลับแท้นะครับ ก็คืออ่านหมดครับทุกตลับนะครับ ยกเว้นตลับที่มีปัญหานะครับ นี่ฮะ บอร์ด IC ค่อนข้างทนนะครับ ถ้าบอร์ดไม่ลงน้ำมานี่ผมคัดบอร์ดดีๆมาทำนะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นตลับยางนะครับ เล่นได้ปกติแหละนะครับ นี่นะครับสีของภาพ ครับ ราคาชุดนี้ทุนอ่ะผมปัดเกือบ 1,500 นะ ขาด 40-50 บาท ผมปัดไป 1,500 เลยนะครับ ค่าแรง 2,000 นะครับ เป็น 3,500 นะฮะ ได้ราคานี้เลยนะครับ เพราะว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม